สวัสดีครับ นะครับ ผลงานครับผลงาน นะครับ ผลงานที่ผ่านมาครับสองสามอาทิตย์ครับที่ว่า เอาดอก เกสรนะครับเกสรตัวผู้และตัวเมียมาผสมนะครับผสมกันนะครับนี่ครับ ครับผลงานครับ ได้แล้วครับ ผลงาน นี่ครับตัวนี้ก็เพิ่งผสมครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ผสมครับ ผลงานดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆ นี่ครับ นี่ครับ เอาปลาผสมครับ เพราะว่าทำไมถึงเอาเอามาผสมเองครับเพราะว่าไม่มีมแมลงวันนะครับอยู่กรุงเทพไม่มีมแมลงวัน เพราะว่าอยู่บ้านนอกเรามีมแมลงวันนะครับหรือแมงมแมลงต่างๆนะครับ ที่มาเอาเกสรตัวผู้มาใส่ตัวเมีย แต่อยู่กรุงเทพเราไม่มีครับเราต้องหา ตัวผู้และตัว มาผสมตัวเมียนะครับ ก็ดอกตัวผู้ก็เดี๋ยวนี้ก็หายากครับ ตัวตัวผู้เดี๋ยวผมหาครับเดี๋ยวหาให้ดูนะครับตัวผู้ นี่ครับตัวผู้ครับแต่มันยังไม่บานครับ นี่ครับ ตัวผู้นี่ครับลักษณะตัวผู้ ถ้าเราผสมไม่ทันครับถ้าเราผสมไม่ทันเห็นไหมครับมันจะไม่ติดครับ ครับมีแต่ตัวผู้หมดนะครับ นี่ครับนี่เกสรอย่างนี้ครับ นี่ครับมีแต่ตัวผู้ แต่ตัวเมียนี่ครับตัวเมียเห็นไหมครับตัวเมียเขาจะเป็นตุ่มครับเขาจะเป็นตุ่ม นะครับ นู่นครับตัวเมีย นี่ครับตัวเมีย นี่แหละครับ สายน้ำหมักนะครับสายน้ำหมักชีวภาพสูตรเร่งโตหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหน้าตาครับหน้าตาที่ ตัวจริงเสียงจริงครับหน้าตานะครับ นี่ครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอ กันใหม่ครับขอบคุณมากที่มาชมคลิปให้กันและกันตลอดมา